ผมถ่ายทำวันนี้เป็นวันที่สิบแปดนะครับตุลาคมนะครับถ่ายถ่ายทำก็ได้ประมาณทุ่มหนึ่ง นะพอดีทำงาน <laughs> แต่เช้าแล้วลุยกันเสร็จแล้วก็เลยพักผ่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีพันท้ายยาวนะครับที่ลูกค้าเอ่อสั่งเล็กต่างนะครับจะมีเข้ามาเพิ่มเติมอีกเข้ามาสมทบอีก ยี่สิบสี่บวกกับสิบท้ายนะครับสาม สามสิบสี่ท้ายมาถึงพรุ่งนี้มีไม้ประดู่นะครับแล้วก็มีไม้ขนุนมาผสมผสานกันส่วนที่ทำเสร็จนะครับก็มีด้านนี้นะครับ ไว้นะครับ ทีนี้ก็แต่เช้าลุยกันเลยนะเพราะว่า ส่งไม่ทันนะครับทำไม่ได้ต้องพงต้องแพ็คแรงต่างนะครับนี่ผมก็ไล่ประกอบไล่ลงสีลงสีเสร็จแล้วแหละนะครับสีแห้งแล้ว มีอย่างแรกก็เป็นตัวตัวสั้นนะครับที่เห็นเนี่ย ตัวนี้มันตัวมินินะครับเป็นงานแบบว่าเอ่อไว้เอาไว้ไล่ต่างๆแล้วก็ไปล่าก็ได้นะครับความแม่นมันจะสู้ตัวยาวไม่ได้นะครับ ตัวยาวๆยาวอะไรบ้างนะครับเอ่ออย่างน้อยๆก็ชักเท่ากันนะครับเมื่อกี้แต่ว่าเรื่องพันท้ายยาว ราคาเดียวกันนะครับผมทำอยู่พันเก้าชุดนี้เดี๋ยวมีติดขากล้องให้นะครับเดี๋ยวมันแห้งก่อนผมก็จะติดขากล้องให้มียางสองชุดมีลูกให้ร้อยนัด ตัวง่ามทำเซฟกันลั่นให้นะครับส่วนตัวไกปืนเนี่ยผมใช้ไกสแตนเลสอย่างเดียวนะครับ ไกทางอลูมิเนียมไม่ไม่ไหวเพราะว่ายางยางแรงมากครับแรงกว่าปืนลมอีกนะครับ ปืนลมสูบมือนะครับ เอ่อพันท้ายยาวพันท้ายสั้นนะครับแล้วแต่ลูกค้าสะดวกผมตีเป็นราคาเดียวกันเลยนะครับเป็นไม้ประดู่อย่างเงี้ยนะครับเอ่อตัวพันท้ายสั้นมินิอย่างเงี้ยเล็กๆเงี้ยก็ตีเป็นพันเก้าตัวยาวอย่างเงี้ยก็พันเก้าเหมือนกัน ถัดมาก็เป็นอย่างเงี้ยนะครับ เสร็จแล้วก็เลยเหลือไม้ชิงชันมั้งตัวนึงก็เลยทำสั้นไปเลยนะครับ สีก็ลงได้สักพักยังแห้งไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอันนี้ตัวเดียวกัน นะครับมีอยู่ตัวสั้นผมทำวันนี้ก็มีหนึ่งสองสามสี่ห้า น่าจะห้าตัวห้าตัวนะครับน่าจะเกินออเดอร์อยู่ เพราะลูกค้าที่สั่งมาน่าจะสามตัวมั้ง ถัดมาก็จะเป็นตัวยาวนะครับ เนี่ยฮะไม้ตัวนี้เป็นไม้ประดู่นะครับทรงมือสอด เหลือติดขากล้องเหมือนกัน ยาวไปแบบนี้ตัวนี้ช่วงชักแปดสิบ ช่วงชักแปดสิบยางแปดเส้นเหมือนกันนะครับยางหกมิลเหมือนกันแต่ว่ามันจะต่างกันเรื่อง เอ่อเรื่องช่วงชักเรื่องความยาวความยาวแตกต่างยังไงบ้างกับตัวสั้นนะเพราะว่าการยิงเนี่ยมันจะต้องยาวๆไว้ก่อนนะครับอย่างเช่นแรงส่งแรงต่างมันจะยิงสามสิบสี่สิบเมตรขึ้นอย่างเงี้ยแรงส่งลูกมันจะวิ่งตรงได้มากกว่าแรงกว่า นะครับมันก็เหมือนกับปืนสั้นที่เรายิงนะครับมันจะยิงไกลๆมันจะส่งลูกได้ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะครับ สาระจริงก็เน้นเน้นยาวๆนะครับถ้าจะเอาแบบแน่นอนประมาณนี้นะครับส่วนมีทรงมือสอดนะครับ ตัวนี้เป็นทรงทรงกำคอ นะครับ ก็เป็นงานบ้านๆนะครับ ที่เลยมาด้านหลังแหลมๆนี้ก็คือเอาไว้เอาไว้วางกล้อง เพราะว่าปืนสไลด์เนี่ยครับมันมันจะเล็งยากอย่างเงี้ยมันจะมีเฉพาะง่ามมันจะไม่เหมือนกับลำเอ่อปืนลำกล้องเหมือนกับปืนลมปืนอะไรต่างๆทั่วๆไปนะครับ อย่างน้อยๆก็ถ้ามีกล้องก็จะง่ายขึ้นนะครับ อันนี้ก็จวนจะเสร็จแล้วล่ะเหลือใส่ยางนะครับผมทำไม่ทันเดี๋ยววันนี้จะพักผ่อนแล้วมีตัวชุดนี้กำคอนะครับมีอยู่หนึ่งสองสามสามมีสี่ตัวแล้วกัน เนี่ยน่าจะมันเหมือนกันนะครับเป็นบล็อกเดียวกัน มีตัวนี้แล้วก็มีไม้ ตัวนี้เป็นไม้ประดู่นะครับ เป็นของคุณพี่อะไรสักอย่างจำไม่ได้นะครับ แกบอกว่าเอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปลี่ยนแก้ตรงท้ายให้นะครับ อันนี้ต้องทำจะส่งพรุ่งนี้นะครับทำทันอยู่ทำตอนเช้าแล้วก็ สีมันแห้งเรียบร้อยแล้ว อันนี้ของคุณพี่ที่อุบลนะครับ เอ่อถนัดขวาด้านนี้ นะครับ เนี่ย ก็จะพามาทำนาอยู่ ทวงแต่วันแรกโอ้ย ตัวนี้เป็นไม้ เป็นไม้สัก เหลือติดขากล้องนะครับ ใส่ยาง ยางไม่มีปัญหานะ ยางตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือแต่แค่แค่มาใส่ ตัวนี้เป็นไม้ประดู่นะครับ น้ำหนักก็จะต่างกัน สีเหมือนกับไม้สักเลยนะครับ แต่ว่าหนักมากนะครับ มีชุดนี้พยุงพยุงยังต้องต้องรอลงสีเพิ่มเติมพรุ่งนี้นะครับ อย่างเงี้ย พยุงนี้มีเจ้าของมาแล้ว มีพยุงเอ่อเนี่ยไล่ไปเรื่อยๆนะครับ เสร็จแล้วก็คือตัวตัวใหม่ล่าสุดก็จะเป็นตัวนี้นะฮะ เป็นตัวงาน ซี เอ็น ซี ก็คือ ซี เอ็น ซี ก็คือตัวเครื่องนะ ใช้เครื่องทำ ใช้เครื่องเดินนะครับ แล้วก็เอามือเก็บงานแบบนี้นะครับ ก็ก็ลงตัวดีนะครับ ส่วนตัวท้ายอย่างเงี้ยนะครับทำเป็นปืนยิงปลานะครับ แล้วก็ยังทำตัวปืนพม่าก็ได้ ใส่ไกปืนต่างๆ แล้วแต่เราใส่นะครับ ก็คือท้ายเดียวกันเนี่ยมันทำได้หมดเลยนะครับ ใส่รางใส่แล้วแต่เราใส่ไกเอา เนี่ยเอ่อแม้ท้ายตัวเดียวกันแบบเนี้ย ผมก็มาใส่ไกปืนเอ่อตัวรุ่นใหม่นะครับ แบบเนี้ย ไกปืนมันจะยิงลูกเล็กลูกใหญ่ได้หมดเลย แล้วก็ปล่อยกระสุนแม่นด้วย แม่นกับเอ่อแม่นกับตัวไกถ่างด้วยนะครับ เนี่ยตัวชุดนี้ อันนี้เป็นตัวใหม่เดี๋ยวค่อยว่าน แต่ว่ามันติด roller เข้าไปแล้วนะครับ สรุปก็คือเป็นตัวพันท้ายตัวเดียวกันอย่างเงี้ยฮะ อันนี้เราใส่ไกปืน <laughs> ยังไม่เสร็จ ตัวนี้เป็นยางพม่านะครับเนี่ยใส่ยางพม่าเป็นแบนอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมวางตัวนี้แป๊บนึงครับ โอเค แล้วก็มีตัวตัวงานด้วยมือนะครับ บางทีลูกค้าก็บอกว่าชอบเอ่อชอบงานด้วยมือนะฮะ ก็จะเป็นทรงแบบนี้ โล้นๆแบบนี้แหละนะครับ อันนี้เป็นงานสั่งทำก็ทำเป็นแบบนี้ครับ ก็ก็เรียบๆดีก็แต่แต่ก็คือเป็นตัวสไลด์เหมือนกันนะครับ โอเค ราคามีเริ่มต้นแต่แตกเอ่อง่ายๆคือแตกต่างเรื่องช่วงชักนะครับ ช่วงชัก สี่สิบสอง ก็คือตัวมินิตัวเล็กสุดนะก็คือเริ่มต้นแต่ พันเก้าร้อย นะครับ ส่วนตัวถัดมาก็อยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย แล้วก็ท็อปสุดเลยก็อยู่ที่ สองพันเก้าร้อย นะครับ อย่างเงี้ยตัวตัวชุดนี้ โอเค เดี๋ยวผมพักผ่อนแล้วครับ วันนี้วันนี้ผมถ่ายทำเป็นวันที่ สิบแปด นะครับ เดือนตุลาคมนะครับ ส่วนเรื่องจะส่งเป็นพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็มีพันท้ายเข้าพรุ่งนี้ สามสิบสี่ ท้ายนะ จะเป็นตัวพันท้ายยาว โอเคนะฮะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับนะครับ ส่วนเรื่องเบอร์โทรเลยเอ่อสนใจเรื่องต่างเดี๋ยวผมติดไว้ด้านบนให้นะครับ ลำลาแล้วงอมแล้วครับ